นี่มาตรวจลูกน้ำนี่อึ่งเป๊ะนี่ เต็มเต็ม
ตาพ่อใหญ่ ของพ่อใหญ่เลี้ยงอึ่งติ พู้น พ่อใหญ่กำลังนอนอยู่พู้น
เวียนเทียนแล้วไปเนาะวี เฮาไปเยี่ยมอึ่งหั่นนี่ ว่าคือมาฮ้องหลายแท้นี่ นี่เขาจะปลูกอันมันแก้วใส่อันนี้
เขาตั้งไว้เด้ เขาปลูกไว้สองข้าง จอสองข้าง เอา ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
เด้ หม่องดำๆ นั่นน่ะ
เฮ็ดฮั้วผู้เฒ่านี่
เฮ็ดฮั้วผู้เฒ่า เฮ็ดฮั้วไก่
เฮ็ดฮั้วผู้เฒ่าเลยสูงๆ ไปบ่ได้ ปีนบ่ได้
พ่อใหญ่ โอ้ มันไปแล้ว เอามา เครื่องวัด
ใช้เครื่องวัด เอายังให้มันกิน แล้วนอน ไปนั่ง ไปนั่ง ทำมาหากินให้ลูกหลาน ทำมาหากิน
ทำมาหากินแน่
ให้ลูกหลานทำมาหากินนั่งลง
เสียดายแต่ เสียดายแต่บ่ได้ตาสั่ง
เสียดาย
แม่ คือบ่บอก ตาสั่งก็อยู่เฮือนข่อย
เดี๋ยวผมขึ้นย่างเดี๋ยวอยู่เฮือน
เออ ตาสั่ง ตาสั่งต้นนั้นลูกเก่า เดี๋ยวสิเก็บคืน
มันจะไล่
อันนี้ไข่มัน ไข่อึ่งค่ะ
เออ ให้พ่อใหญ่นั่งเก้าอี้ มันจะแข็งมา มันบ่ปีน
ใหม่ๆ มันอยากได้
แล้วเอาลงดินแล้วแล้วอะ
ไปเอาที่ละจอก ไปเอาที่ละตาสั่ง นั่งเอาเดี๋ยวมันสิได้ตาสั่งวัดความดัน
ลุกแล้วจิ้ว
นั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้
ลุกแล้วจิ้วด้วยตาเหรอ
ความดันต่ำ
ใครกว่าหาเราอยู่หน้าเนาะ
เขาบ่เหงา
ดูบ่ได้
เอ้า มีฮอดไข่หอยเชอรี่
แต่หอยเชอรี่ตัวนี้
เพื่อสิได้เมื่อนี่ได้เครื่องใส่แก้ว
ต้นมะม่วงสมัยใหม่ ต้นมะม่วงอะนะ
เอาหมอน
ไปเยี่ยมผู้เฒ่า เขาไปให้ไปเก็บ
มันด่าเป็นเป็น จักหมอนละอยู่ใส่นี่เนาะ
นี่เครื่องมือหากินเรา อีหยังแน่นอน
ห่อเงินแล้วโหลด
เอาอันนี้ก็ได้
เพิ่นว่าเพิ่นเป็น อสม.
เออ เออ จังซั่นแหละ เข้าไปมึงก็ได้
จกปลาจกกระจกเรื่องเลยเด้อพ่อใหญ่
จกมาหาน้องพี่บ่
ได้สิบ่เป็นทุกคนจังหน่อย
ยับเข้าไปอีกที่เรามันก็ได้
เออ หน้าไปใส่กันหน้ามาหน้า
กำ มันว่ามันถือจังกำ
เขาเห็นในคลิปไปเราเพิ่นเห็นนะคะว่า
เพิ่น